สวัสดีครับ ท่านบัณฑิตชาติ นักปราชญ์ ผู้รู้ ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอหยิบยกความธรรมะตลอดถึงความรู้ในทางพระพุทธศาสนา ทั้งที่เป็นความรู้รอบตัว มาบรรยายแนะนำพอเป็นแนวทางในการศึกษา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงการมองโลกในแง่ดีเป็นอย่างไร ทำไมเราถึงมองโลกในแง่ดี เพราะว่าถ้าหากเรามองโลกในแง่ไม่ดีแล้วนั้นน่ะ มันก็จะก่อทุกข์โทษภัยยาวออกไปไม่รู้จักที่สิ้นสุดเลยว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะว่าธรรมชาติที่เราเกิดมาบนดาวโลกนี้แล้วเนี่ย จะเป็นโลกคือหมู่สัตว์ก็ตาม โลกคือสังขารโลกก็ตามนั้นน่ะ เราจะมาพูดถึงการได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ทั้งที่ครองนามรูปตนเองอยู่ก็ดี ได้ประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็ดีนั่นน่ะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะก่อให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจใช่ไหมล่ะ เป็นหลักเลย เพราะธรรมชาติส่วนใหญ่แล้วมันก็คือกองทุกข์นั่นเอง ถ้าหากไม่รู้จักมองโลกในแง่ดีแล้วนั่นน่ะ ทั้งจะก่อให้เกิดทุกข์ขณะที่เราได้ประสบพบเจอและยังไม่พอ ยังก่อให้เกิดกิเลสตัณหามานะทิฏฐิพอกพูนขึ้นไปอีก ก็จะนำไปสู่การได้กระทำบาปกรรมและอาจเป็นเหตุแห่งทุกข์ไปอีกยาวนานไปอีกนั่นเอง เพราะฉะนั้นการมองโลกในแง่ดีเนี่ย เราจะต้องมาทำความเข้าใจในลักษณะของโลก โลกก็คือหมู่สัตว์ตลอดถึงสรรพสิ่งทั้งปวง ถ้าพูดง่ายๆก็คือทั้งเขาทั้งเรา เราก็คือตัวเรานี่อายตนะภายในภาษาธรรมะ สิ่งที่ได้ประสบพบเจอภายนอกเรียกว่าอายตนะภายนอกนั่นเอง นั่นน่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาได้ประสบพบเจอแล้วนั่นน่ะ จะเป็นกามคุณก็ตามหรือบุคคลสัตว์สิ่งของก็ตามจตุปัจจัยสี่อะไรก็ตามนั่นน่ะ มันจะมีผลต่อตัวเราทั้งนั้น ผลส่วนใหญ่ก็คืออยากได้ก็จะก่อให้เกิดทุกข์ใช่ไหมล่ะ ไม่ถูกใจก็ก่อให้เกิดสุขทุกข์นั่นน่ะ สิ่งเหล่านี้เรามันทุกข์อยู่ตลอดเวลาเป็นส่วนใหญ่ ถ้าหากเราไม่ทำความเข้าใจในโลก เรามองโลกในแง่ดีไม่เป็นแล้วเราจะนำไปสู่ความทุกข์ความเดือดร้อนตนเองทั้งปัจจุบันและอนาคตเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหลักการมองโลกในแง่ดีเนี่ยทางสำนักจึงขอจะหยิบยกมาเป็นหลักการ คร่าวๆไว้ดังนี้นะครับ หนึ่งการมองโลกในแง่ดีเนี่ย เราจะเน้นไปที่สรรพสัตว์หรือบุคคลเลยก็แล้วกัน คือจะต้องเรียนรู้เรื่องกรรม ของสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นน่ะ คือสรรพสัตว์ทั้งหลายจะเกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิดจะเป็นคนดีคนชั่วคนเลวคน มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติก็ตาม ตลอดถึงมองไปในระยะไกลก็คือสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกก็ตาม สรรพสัตว์ ที่มีดวงวิญญาณครองเนี่ยมันจะมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเพราะฉะนั้นการได้ประสบพบเจอมนุษย์หรือสัตว์นั้นน่ะ ให้ทำความเข้าใจในเรื่องกรรม ที่เขามีเขาได้กระทำมาในอดีต ตลอดถึงเขาจะกระทำกรรมในปัจจุบันนี้อยู่ ตลอดถึงผลของกรรมที่เขาเหล่านั้นจะได้รับในวันข้างหน้าอยู่นั่นน่ะ ต้องทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้งชัดเจน ถ้าหากทำความเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนในการเวียนตายเวียนเกิดของสัตว์แล้วนั่นน่ะ มีการกระทำกรรมทางกายวาจาใจพาให้เขาได้ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ได้รับสุขทุกข์ต่างๆกรรมดีก็ให้เกิดสุขกรรมชั่วก็ให้เกิดทุกข์ ในวันข้างหน้าเรียกว่ามีวิบากเป็นทุกข์ ถ้าเป็นกรรมชั่วใช่ไหมล่ะ ถ้ากรรมดีก็มีวิบากเป็นสุขนั่นเอง ทุกคนได้เสวย สุขทุกข์ในปัจจุบันนี้ก็ดีนั่นน่ะก็มาจากกรรมดีกรรมชั่วแต่ปางก่อนตามสมควรแก่ตนเองจะพึงได้รับ ทั้งในปัจจุบันกำลังก่อกรรมทำเข็ญกันอีกอยู่เนี่ย ก็จะเป็นวิบากในวันข้างหน้านั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองเห็นสรรพสัตว์ทั้งผู้อื่นและตัวเราด้วยเนี่ย เป็นไปตามกรรมอย่างนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะไม่สามารถที่จะไปควบคุมสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เป็นดั่งใจเราได้ใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ เราก็จะทำความเข้าใจในสรรพสัตว์ได้เป็นอย่างดีเลย อย่างกรณีที่มองโลกในแง่ดีอย่างไรทีเนี้ยอย่างเราเห็นผู้อื่นเนี่ยได้ลาภยศสรรเสริญสุขก็ดีหรือมีความสุขในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติก็ตามนั่นน่ะ เราก็มองเห็นเป็นเรื่องบุญกรรมที่ดีที่เขาได้กระทำไว้ใช่ไหมล่ะ หรือตัวเราเองได้รับก็ตามนั้นนะมันมาจากบุญกรรมที่เราได้กระทำไว้ เพราะฉะนั้นกรรมดีเนี่ยมันให้สุขเนี่ยก็ควรทำใช่ไหมล่ะควรยินดีด้วย กับผู้อื่นด้วยเพราะมันเป็นความสุขความปลื้มปิติยินดีแม้แต่เราก็มีความสุขนะ การมองอย่างนั้นน่ะ เรียกว่าการมองโลกในแง่ดีเดี๋ยวจะพูด ตัวบทสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง หรือเรามองเห็นว่าความเสื่อมลาภ เสื่อมยศ มีนินทามีทุกข์เกิดขึ้นแก่สัตว์ สรรพสัตว์ก็ตามจะเป็นตัวเราหรือตัวเขาก็ตามจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกก็ตามนั่นน่ะ เราก็มองไปเห็นเลยว่าเรื่องบาปกรรมใช่ไหมล่ะถ้าฝ่ายทุกข์นั่นน่ะ บาปกรรมที่กระทำของสรรพสัตว์นั้นน่ะเขาได้ทำไว้แล้วหรือถ้าเราทำไว้เราก็จะต้องไปเจออย่างนั้นน่ะ นั่นน่ะมันเป็นลักษณะกรรมชั่วให้ผลจึงให้เกิดทุกข์นั้นน่ะ ก็มองโลกในแง่ดียังไงเนี่ยรู้แล้วก็ต้องมองในแง่ดีได้ ดีได้ก็คือว่าไม่ควรทำนั่นเอง ไม่ควรทำบาปกรรมเป็นสำเนียกเข้ามาพินิจพิจารณาในกายใจของตนเนี่ย เห็นเป็นทุกข์โทษภัยแล้ว เป็นคนมีธรรมชนิดหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าหิริโอตตัปปะ เนี่ยเราเห็นความบาปความกรรมฝ่ายบาปมันเกิดขึ้น โดยย่อๆเลยเนี่ย นี่เรียกว่าลักษณะการได้ประสบพบเจอทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดี ว่าอย่างนั้นเถอะฝ่ายสุขกับฝ่ายทุกข์ว่าอย่างนั้นเถอะมาแต่กรรมเป็นไปกับกรรม ทั้งเราทั้งเขาทุกคนรักสุขเกลียดทุกข์รักดีเกลียดชั่วก็ตาม แต่เมื่อได้เสวย บุญก็มาจากเสวยสุขก็มาจากบุญเสวยทุกข์ก็มาจากบาปนั่นเอง เมื่อทำความเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะเห็นคุณของบุญควรทำ เห็นโทษของบาป ควรละ นั่นเองเพราะฉะนั้นโดยย่อโดยรวมแล้วนั่นน่ะ บาปกับบุญดีกับชั่วนี่เองเป็นตัวดำเนินการให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นไปต่างๆนานาทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราประสบพบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนั่นน่ะ การมองโลกในแง่ดีก็จะเกิดขึ้นโดย เวลาได้ประสบพบเจอแล้วนั่นน่ะ หลักง่ายๆก็คือ อย่าให้ความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะอิจฉาริษยาแข่งดีตีตนเสมอท่าน หิริอหิริอโนตปะนี่เกิดขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ คือทำฝ่ายบาปอย่าให้เกิดขึ้น ด้วยการทำความเข้าใจในเรื่องกรรมของสรรพสัตว์ ข้อที่สองนี่เห็นคุณโดยความเป็นคุณก็คือเห็น คุณของบุญ นั่นน่ะให้สุข ใช่ไหมล่ะนั่นน่ะควรทำนั่นเรียกว่าคุณ มองความคุณโดยความเป็นคุณ จากนั้นข้อที่สามก็มองเห็นโทษโดยความเป็นโทษไม่ควรทำ ก็คือโทษก็คือความบาปต่างๆใช่ไหมล่ะ ทุกโทษภัยต่างๆนั้นมาจากการกระทำบาปนั้นน่ะ ไม่ควรทำนั่นเอง คือดีควรทำชั่วไม่ควรทำ นั่นเองทั้งที่เราเห็น ผู้อื่นได้ประสบพบเจอสุขหรือทุกข์ก็ตาม ตนเองได้ประสบพบเจอสุขหรือทุกข์ก็ตามนั่นน่ะ อย่างกรณีส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดทุกข์ใช่ไหมล่ะ อย่างคนเราเนี่ยตัวเราเองเนี่ยได้ประสบพบเจอบุคคลสิ่งของใดๆก็ตามเนี่ยก่อให้เราเกิดทุกข์เดือดร้อน หรือบางคนเกิดมาเนี่ยเป็นยาจกวณิพกขอทานเดือดร้อนกายใจอยู่เสมอ ตลอดถึงเดือดร้อนกายใจเพราะ คู่เวรกรรมได้ทำร้ายทำเดือดร้อนต่างๆให้กายใจเรานั้นน่ะ ถ้าหากเรามองในแง่ดีเป็นนั้นน่ะ เราก็จะเปรียบเทียบกับการที่ หนึ่งไม่ให้กิเลสดังกล่าวนั้นเกิดขึ้น ข้อที่สองเนี่ยมองในรูปแบบของการชดใช้บาปกรรมที่เราได้กระทำ เปรียบเสมือนเราเป็นหนี้ใช่ไหมล่ะบาปกรรมเนี่ยเราทำไว้แล้วเนี่ยมันเราจะต้องได้ชดใช้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเรายืมหนี้มาก็เหมือนกันเราจะต้องได้ไปชดใช้หนี้ ตราบใดเมื่อเราได้ชดใช้หนี้ไปแล้วนั่นน่ะเราก็จะมีภูมิใจใช่ไหมล่ะถ้าเรามองโลกในแง่ดีเป็นน่ะ ความทุกข์ความเดือดร้อนจากผู้อื่นได้กระทำก็ดีความทุกข์ความเดือดร้อนที่เราเกิดมา เดือดร้อนอาทรใจในรูปแบบต่างๆก็ดีนั่นน่ะ การได้ประสบพบเจอให้เกิดทุกข์กายทุกข์ใจอย่างนั้นน่ะ มันเป็นการใช้หนี้กรรมชนิดหนึ่งเพราะเป็นบาปกรรมก็แล้วกันเพราะมันให้เกิดทุกข์ใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะพอใช้หนี้ไปแล้วมันก็จะเริ่มหมดใช่ไหม โดยธรรมชาติของการชดใช้แล้วนั่นน่ะ มันก็จะค่อยหมดไปนั่นเองนั่นน่ะเป็นความดีเลย เป็นความดีที่เราได้ใช้หนี้เปรียบเสมือนเราเป็นหนี้เขาอยู่500,000อย่างเงี้ยเราได้ใช้ไปเนี่ยเราจะภูมิใจใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ แต่ถ้าเรามองไม่เป็นนั่นน่ะมันได้รับความเดือดร้อนต่างๆ ก็เกิดกิเลสเกิดขึ้นโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอิจฉาริษยาแข่งดีตีตนเสมอท่าน อหิริอโนตปะเกิดขึ้นมันก็จะกลายเป็นทั้งทุกข์ในปัจจุบันแล้วก็ทำบาป ในปัจจุบันด้วยแล้วจะมีวิบากเป็นทุกข์ในอนาคตไปอีกนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นการมองโลกในแง่ดีเนี่ย จึงเป็น ลักษณะการดำเนินชีวิตของบัณฑิต หรือผู้เจริญพรหมวิหารโดยธรรมชาติแล้วนั่นน่ะการเจริญพรหมวิหารให้ได้ประสบผลสำเร็จ ได้ดีที่สุดก็คือการทำความเข้าใจในกรรม ของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่พาเวียนตายเวียนเกิดใช่ไหมล่ะผู้ฉะนั้นก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มองโลกในแง่ดีได้ อย่างช่ำชองฉลาดและเมตตากรุณา ต่อสรรพสัตว์ได้เป็นอย่างดีโดยเห็นคุณ โดยความเป็นคุณ โดยเห็นโทษ โดยความเป็นโทษนั่นเอง คือส่วนไหนที่มันเป็นคุณให้สุขเราก็ทำความเข้าใจได้ว่าควรทำควรเจริญใช่ไหมล่ะ ส่วนไหนที่มันเป็นโทษให้ทุกข์ก็เป็นอุทาหรณ์ ไม่ควรทำไม่ควรเจริญให้เกิดขึ้น มีกิเลสต่างๆนั่นน่ะ ถ้าหากมันเป็นทุกข์แล้วก็มองซะว่าเราชดใช้กรรมนั่นน่ะชดใช้หนี้กรรมเพราะว่าทุกคนทุกสัตว์นั่นน่ะ เมื่อมีบาปกรรมแล้วเนี่ยมันมาให้เกิดเป็นทุกข์ภัยนั่นน่ะ มันดีแล้ว เพราะว่ามันได้ใช้ไปมันก็จะหมดไปใช่ไหมล่ะถ้าหากเรายังไม่ได้ใช้ บาปกรรมนั้นน่ะทุกข์ภัยนั้นมันก็ยังไม่หมดอ่ะมันจะรอจะให้ผลอยู่นั่นน่ะก็เหมือนกับเป็นคนมีหนี้บาปอยู่นั่นน่ะ เนี่ยเรียกว่าการมองโลกในแง่ดี คือมองให้เห็นกรรมสรรพสัตว์มองเห็นคุณโดยความเป็นคุณ มองเห็นโทษโดยความเป็นโทษของสรรพสิ่ง ทั้งเราทั้งเขาทั้งสิ่งที่เราได้ประสบพบเจอว่าอย่างนั้นเถอะ ทั้งตัวเราเองว่าอย่างนั้นเถอะ จะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่เราได้ประสบพบเจอก็ตาม ตลอดถึงตัวเราที่มันได้ประสบพบเจอก็ตามนั่นน่ะ หรือมีปฏิสัมพันธ์ทั้งเราทั้งสิ่งของ อย่างอื่นก็ตามนั่นน่ะก่อให้เกิดทุกข์โทษภัยใดๆแล้วนั่นน่ะ ก็จะสามารถมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่เข้าใจได้นั่นเอง อันนี้เป็นหลักการมองโลกในแง่ดี ที่ทางสำนักเนี่ยถือว่าเป็น ให้ความรู้รอบตัวก็แล้วกันนะครับ ยิ่งโดยมองโลกในแง่ดีในภาพรวมที่สุดแล้วเนี่ยเราเกิดมาในดาวโลกเนี่ย ก็จะขอฝากท้ายไว้เลยว่ามันมีโอกาสดีที่สุด ในดาวโลกเนี่ยดีที่สุดกว่าการเกิดในพรหมโลกเสียอีก เพราะอะไรเพราะในดาวโลกนั้นมันเป็นแหล่งสั่งสมบุญบารมี สามารถทำฌานสมาบัติให้ไปเกิดในแดนดาวโลกได้ สามารถจะเดี๋ยวนี้จะเล็งไปที่สวรรค์ชั้นใดก็ได้ก็รีบทำเอาได้ใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะสามารถสั่งสมอินทรีย์บารมีในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ให้เป็นอุปนิสัย แห่งมรรคผลนิพพานไว้ได้ อย่างในแดนสวรรค์หรือในแดนพรหมโลกเขาเสวยสุขอย่างเดียวเขาไม่มีเวลาที่จะมา ทำกรรมที่จะไป เล็งไปที่ภพนั้นภพนี้ได้เลยนั่นน่ะ เขาไปเสวยแล้วนั่นน่ะส่วนดาวโลกเนี่ยมีคุณอนันต์เลย นั่นน่ะเราสามารถเล็งไปที่สวรรค์ชั้น1 2 3 4 5 6ได้เล็งไปที่พรหมโลกเข้าฌาน1 2 3 4 5 6 7 8ได้ เล็งไปที่ อินทรีย์บารมีแห่งมรรคผลนิพพานในวันข้างหน้าหรือวันนี้ได้เลยนั่นน่ะ เนี่ยเป็นคุณที่มีอยู่ในดาวโลกเลยนั่นน่ะ เรียกว่ามองโลกในแง่ดี ไม่ใช่ได้รับความเดือดร้อนอาทรใจแล้วจะเรียนหนังสือเรียนธรรมะไม่ได้ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาไม่ได้เสมอไหร่ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกโดยรวมของดาวโลกแล้วนั่นน่ะ ก็ยิ่งดีที่สุดเลย <laughs> ให้เรามีสิทธิ์ใช่ไหมล่ะ มีสิทธิ์ที่จะไปเกิดในสวรรค์ได้ใครเกิดมาจนเดือดร้อนอาทรใจก็ตาม แต่เรามีโชคดีที่เราจะมีสิทธิ์ได้ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมล่ะ สามารถไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ต่างๆสามารถไปเกิดในพรหมโลก มีอายุยืนนานต่างๆสามารถทำอุปนิสัยแห่งมรรคผลนิพพานได้ ดีกว่าที่ชาวสวรรค์ซะอีกนั่นน่ะนี่คือโชคดี ดาวโลกเนี่ยนี่เรามองเห็นคุณความดีของดาวโลกเลยนั่นน่ะ อันนี้สมมติว่าคนเกิดมาจนยากจนใช่ไหมยาจกวณิพกขอทานนั่นน่ะลำบากอยู่แล้วแต่รู้ไหม ถ้าเรามองโลกในแง่ดีเป็นน่ะ มันก็จะเหมือน ทางสำนักพูดนี่เลยนั่นน่ะ โอ้โหเดือดร้อนแค่ดาวโลกนี่ไม่กี่ปีก็ตายจากไปแล้วนั่นน่ะ แต่โอกาสมากมายเหลือเกินที่จะได้รับสุขในสวรรค์หรือพรหมโลกนั่นน่ะถ้าหากเรานั่งฌานทำฌานสมาธิให้เกิดขึ้นในจิตใช่ไหมล่ะถ้าหากเรา ทำในบุญกิริยาวัตถุ10ทางกายวาจาใจเราเนี่ย เอาไปทานไปรักษาศีลไปขวนขวายในจิตที่ชอบประกอบกรรมดีต่างๆใช่ไหมล่ะ เอาไปเจริญภาวนา โมทนาส่วนบุญให้ส่วนบุญฟังธรรมแสดงธรรม ทำความเห็นให้ตรงเนี่ยเรามีหมดเลยเนี่ยกายวาจาจิตเราเนี่ยถึงเราจะเป็นคนจน คนแค้นก็ตามจะเป็นคน อาภัพใดๆก็ตามที่ในดาวโลกเนี่ย แต่คุณที่เกิดมาเป็นมนุษย์มันก็ มีคุณอนันต์คือมีสติปัญญามีกายเอาไปอ่อนน้อมกับเขาได้มีปากมีวาจานี่เอาไปพูดเป็นสุภาษิตเป็นพูดในทางที่วจีสุจริตได้ มีมโนคือจิตใจเนี่ยนึกน้อมในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์อันไหนเป็นดีเป็นชั่วเป็นบาปเป็นบุญ เป็นคุณเป็นโทษได้มีสติปัญญาเหมือนมนุษย์เขาทั่วไปเอาไปทรงจำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปอ่านไปศึกษาไป ทำมนสิการให้เข้าใจได้เหมือนกับผู้อื่นแล้วก็ทำคุณงามความดีผ่าความยากลำบากไปขณะที่เราเกิดมาได้รับความเดือดร้อนอาทรใจในดาวโลกนี้ก็ตามนั่นน่ะ ความสุขก็จะอยู่ไม่ไกลเลยอยู่แค่เอื้อมตายไปก็ได้ไปเจอเลยนั่นน่ะ สวรรค์สมบัตินี้ตลอดถึงพรหมโลกก็เลือกเอาได้นั่นเอง อันนี้เรามอง เรื่อง คุณของดาวโลกในภาพรวมในเรื่องคุณของดาวโลก แต่ขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ก็เราต้องมองโลกในแง่ดีดังที่กล่าวมานั่นน่ะ คือมองสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายมีความเป็นไปตามกรรม มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามเวลาเราได้ประสบพบเจอคนสัตว์สิ่งของใดๆแล้วเราก็จะ เข้าใจได้ ไม่ก่อให้เกิดโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะกิเลส ตัณหาต่างๆก็ไม่กำเริบขึ้นเพราะเราเข้าใจสรรพสัตว์ตามความเป็นจริงใช่ไหมล่ะ โดยความเป็นคุณก็เพราะ มาจากดีจากบุญจากคุณงามความดี โดยความเป็นโทษก็เกิดขึ้นเพราะบาปกรรมทำความเข้าใจแล้วในคุณก็ควรทำในโทษก็ควรละออก นั่นเองตลอดถึงมองภาพรวมของดาวโลกดังกล่าวมานั้นน่ะ มีคุณอเนกอนันต์รีบทำคุณงามความดีให้ได้ แม้ใครก็ตามที่เกิดมาในโลกใบนี้แล้วนั่นน่ะ จะเป็นคนจนคนไม่จนคนรวยคนมีโอกาสดีคนมีโอกาสไม่ดีก็ตามนั่นน่ะ มันมีโอกาสในดาวโลกนี้มากความสุขในโลกมนุษย์เนี่ยบางครั้งมันก็จะหลอกเราให้เราหลงติดอยู่ให้แสวงหากระทำกรรมมาในรูปแบบต่างๆได้ เมื่อมีโอกาสนั้นน่ะแต่ทำกรรมเป็นบาป ก็ได้ถ้าเราหากเราไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านคำสั่งสอนของพุทธบัณฑิต นั่นน่ะเพราะฉะนั้น ในดาวโลกมันมีเวลาจำกัด คนจนก็ไม่ต้องไปน้อยใจคน เกิดมาลำบากยากแค้นก็ไม่ต้องไปน้อยใจจนเกินไปให้รู้จักมองโลกในแง่ดี เวลาเราใช้ชีวิตไปแล้วเราเล็งไปที่ความสุขที่จะพึงมีพึงได้เลยอ่ะ ในสวรรค์สมบัติในพรหมโลกสมบัติในวันข้างหน้าไม่นานนักก็ตายไปถึงเนี่ย นั่นน่ะเราก็จะอยู่ในดาวโลกนี้อย่าง ชื่นใจสบายใจใช่ไหมล่ะเพราะเรามองโลกในแง่ดีเป็นนั่นเอง ถ้าเรามองโลกในแง่ดีไม่เป็นทีเนี่ย มันก็จะก่อให้เกิดกิเลสโลภโกรธหลงอิจฉาริษยาแข่งดีตีตนเสมอท่านกับผู้อื่นกลายเป็น ทำร้ายทำบาปกรรมไปอีกยาวนาน มีแต่ทุกข์ภัยเกิดขึ้นยังไม่พอทุกข์ภัยในวันข้างหน้าเพราะตนเองมองโลกในแง่ดีไม่เป็นนั่นเอง สำหรับผู้มองโลกในแง่ดีดังที่กล่าวมาเนี่ยมองเป็นอย่างคล้ายๆกับ ทางสำนักอธิบายให้ฟังอยู่เนี่ย เราเกิดมาแล้วจะจนจะรวยจะเป็นใครก็ช่างนั้นน่ะ ลองมองโลกในแง่ดีแล้วมันจะให้คุณอนันต์เลยทีเดียว บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ